สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wat888 นะครับ วันนี้ก็ได้ทำการถอด รื้อโครง แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่พอจะถอดได้จาก Honda Nova Dash New นะครับ ตอนนี้ก็รื้อออกมาได้ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ก็ตอนถอดมาก็กลัวว่าโครงจะผุนะฮะ แต่ว่าอันนี้เป็นสีของสนิมจาก ถังน้ำมันกับท้ายนะครับ โครงก็ถือว่า โอเคอยู่กับประมาณ 70-80% ฮะ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็คงต้องเปลี่ยนหลายตัวนะครับนี่ฮะ อันนี้ได้ฟิลแบบไปเดินดูคลองถมเลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้ไฟท้าย Dash New นะครับ ก็จะสนิมขึ้นนะฮะ อันนี้เคาะแล้วนะครับ แต่ก็ยังค่อนข้างเป็นสนิมอยู่นะฮะ กำลังสั่งตัวใหม่มา เดี๋ยวดูก่อนว่าตัวใหม่จะดีกว่านี้หรือเปล่า สนิมค่อนข้างเยอะนะครับ สงสัยต้องเอาไป พ่นทรายแล้วก็ทำสีใหม่อะฮะนี่ฮะ แล้วก็ที่ทำให้โครงเป็นรอยนี่ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ถังน้ำมันเนี่ยฮะ สนิม หนักมากเลยนะครับนะฮะ ส่วนที่เหลืออื่นๆก็อะไรก็ ทยอยซื้อมานะฮะ เป็นเบิก จะบอกว่าเบิกศูนย์ก็ไม่ใช่ มันมีตา Honda แต่ไม่รู้แท้หรือเทียมก็พอดูคร่าวๆเอานะครับ วันนี้เสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับ พอดีเกรงใจข้างบ้านนะครับ นี่ฮะ อันนี้บางส่วนที่ล้างได้ก็จะล้างนะฮะ เดี๋ยวถ้าประกอบเสร็จยังไงก็เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ถังน้ำมันก็รอของใหม่ซื้อ ไม่ใช่ของใหม่ครับของมือสอง แต่ไม่รู้ว่าสภาพจะดีกว่านี้ไหม แต่ตัวนี้ผุค่อนข้างเยอะนะฮะนี่ฮะด้านข้างก็ผุนะฮะ ก็เลยว่าจะไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันจะ พอทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าข้างในยังดีอยู่นะครับ ส่วนอื่นๆก็เดี๋ยวค่อยๆทยอยเปลี่ยนไปนะครับ ทั้งเปลือกทั้งอะไรเงี้ยฮะ ช่วงนี้ก็จะเหนื่อยหน่อย มีเวลาเลิกงานวันที่ไม่ได้ทำโอก็จะมา ทำรถนะฮะนี่ฮะ สนิมกินเยอะ ในส่วนอื่นๆก็เดี๋ยวค่อยๆไล่เปลี่ยนไปนะครับนะฮะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะนำอะไหล่ของแดดเก่าที่แปลงมาคันนั้นนะครับ เอามาใส่ โนแดดคันใหม่ที่โครงไม่เหมือนกันนะฮะ เอามาใส่ให้เป็นแดดนิวแท้ๆนะครับ แต่พอได้ของมาก็ สับสนไม่รู้ว่าจะเอาคันไหนใส่คันไหนดีนะฮะ เพราะคันนั้นถ้าถอดไปก็จะ กลายเป็น ไม่สวยแล้วนะฮะ ก็สงสารรถนะครับ เพราะว่ารถคันนั้นก็เป็นรถคันแรกที่ซื้อมาในชีวิตด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับ ก็เลยเปลี่ยนโปรเจกต์ใหม่ว่าจะเอาคันนี้มาปั้นใหม่แล้วก็ เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะทำได้ขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้กี่เปอร์เซ็นต์เราก็ไม่รู้แต่ว่า อะไหล่ค่อนข้างต้องเปลี่ยนค่อนข้างเยอะครับ ตอนนี้ก็สั่งอะไหล่อยู่ครับ อย่างบางตัวเราหาซื้อมือสองนะครับ อย่างท้ายเนี่ยกำลังสั่งมือสองมาอยู่ ว่าสภาพจะดีกว่านั้นไหม เพราะเวลาซื้อมือสองมาจะเป็น ก็จะพ่นสีค่อนข้างจะสวยนะฮะ แต่ว่าของจริงต้องดูก่อนว่าผุหรือ ดีกว่าเดิมของเราหรือเปล่านะฮะ ถังพักน้ำนี่ก็รั่วนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ถังออโต้ลูปก็รั่วนะครับ ต้องซื้อใหม่นะฮะ อันนี้เป็นไทยประดิษฐ์นะครับ ใช้ขี้เลื่อยผสมกับ กาวร้อนนะครับเนี่ยอุด แต่ก็ยังรั่วอยู่นะครับ ต้องซื้อใหม่หลายตัว ส่วนเรื่องของเครื่องคันนี้ก็ เครื่องก็ถือว่าสตาร์ทติดแต่เสียงก็ยังมีเสียงนะครับ และปัญหาหลักๆก็คือเรื่องของคลัตช์นะครับ ต้องดูอีกที อันนี้กรองต่างๆก็ซื้อมาแล้วนะครับ เพราะไม่ชอบเสียงดังๆนะครับเนี่ยอันนี้เขาใส่กรอง เปลือยมานะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าประกอบเสร็จยังไงเดี๋ยว จะถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ ยังสับสนอยู่ว่าจะใช้ สับสนอยู่ว่าจะใช้จะประกอบยังไง จะใช้ คันไหนไปใส่คันไหนนะครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับ วันนี้เรามาเอา feel แบบ ไปคลองถมนะครับ ไปดูของ อยากให้ผู้ชมได้ดูโครงของ แดดนิวนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ฮะ ตอนแรกคิดว่าจะเอาโครงไปถอดพ่นทรายแล้วก็ทำสีใหม่ แต่ว่า ถ้าเกิดทำสีใหม่ก็ใช้บิ้วใหม่ก็ใช้ เงินค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเอามา ทำบางส่วนที่ทำได้นะฮะ ตรงไหนที่ทำสีได้ก็จะทำสีไปนะฮะ แล้วเดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีว่าจะทำตรงไหนได้บ้างนี่ฮะ วันนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรให้ท่านผู้ชมได้ดู วันนี้ก็เอาแบบเบาๆแล้วกันครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ถอดมาประมาณนี้นะครับนี่ อะไร อันนี้เป็นกองนะครับ อันนี้เป็น ท้ายที่ถอดมาแล้วก็สนิมขึ้นนะครับ มีถัง ออโต้ลูปนะครับ อันนี้ถังน้ำมันหนักนะครับ ถังน้ำมันทำให้โครงเกือบเป็นสนิมนะฮะเนี่ยเพราะว่า ผุค่อนข้างเยอะนะครับนะฮะ ที่เหลือก็จะเป็นนี่ฮะเบาะก็ดีได้ของแท้มานะครับ เดี๋ยวค่อยไปทำใหม่เปลือกนะฮะ แฟริ่งต่างๆ ก็ดีระดับหนึ่งครับนะฮะ เดี๋ยวยังไงถ้า ทำมีความคืบหน้ายังไง เดี๋ยวจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีนะครับ นี้ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ